สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้อง บอยวิถีสารคามนะครับ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด เมนู ต้มไก่ตาแหกนะครับ นี่ครับวัตถุดิบเฮา เอ๊ะ ไก่พี่น้องไก่บ้านลกขนแล้วเรียบร้อยแม่งเลือดย่อย <laughs> นี่ พาน้องไปขอสาวมื้อนั้นสดน้ำแซ่บคักเอ๊ะใส่ใส่ปลาแดกจักหน่อยบ่ใส่จังได เอาที่ลองมาเฮ็ดกันแต่ว่าก็เฮ็ดอีเดาไปนะครับต้มตาแหกนะครับนี่ ไก่พี่น้องไก่บ้านโอ้บักใหญ่เลย สองโลเครื่องนี่ได้อยู่นี่สองโล กว่านี่ได้อยู่ ลกคนแล้วนะครับ เครื่องปรุงกันอยู่นี่ นี่หัวขิงไข่หรือตะไคร้นะครับ ขิงไข่ ใบมะกรูดหรือขี้หูด ใบตูแต่ว่าอยากแห้งจังหน่อยเดี๋ยวยังไปเอาสดมาใส่ครับ พริกสด อืมขาดบ่ได้พริกแซ่บ ยาบำรุงสมองนะครับพริก ได้ ปลาครับผมปลานี่นัวดีครับน้ำปลาปลาหมึกนะครับได้ใส่ได้ครับมีปลาหมึกแต่ว่าใส่แต่นี่นะครับ ผงชูรส อายิโนโมโตะผลิตผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาติ กระเทียมนะครับกระเทียม กระเทียมนี่ใส่หลายๆนะครับ ใส่หลายๆเลยกระเทียมนี่เพราะว่าเป็นยา บำรุงร่างกายบำรุงแก้โรคนั้นโรคนี้เบาหวานความดันหยังได้หมดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราสิ เอาไปใส่หม้อกันนะครับ เอาสักครู่ ครับผม ตอนนี้เราจะไก่ใส่หม้อนะครับ นี่พี่น้องหม้อ หม้อดำๆทีละมันต้องขัง ยัดลงไปเลย เลยครับ เอส อืม เตรียมหม้อเอเล่ นี่คือตะไคร่นะครับ ตบตรงนี้ ครับบ่ทุบบ่หอมเด้อครับเด้อตะไคร่นี่เด้อ ยังล่ะ อ่ะบ่ทุบกับบ่หอม ไป ไป กะตีก็มัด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 แล้วก็ปุ่มใส่หม้อเลยนะครับ อันนี้ใบบ่มี ไอ้ปลูกเอง งามครับ ใส่ลงไปนะครับ แบบ ขี้หวดขี้หวดนะใส่ฉีกฉีกน้ำนะครับจึงหอม ใส่น้ำ อึบ ผักอีตัวนี่อย่าเฝ้าใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ใส่ลงไปเลยก็ได้ ใส่ลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริก พริกอยากให้ตำล่ะครับ ดี แต่ว่าตำมันเผ็ดโพด หั่นเอาที่ละ เผ็ดหลายก็บ่แซ่บ เผ็ดหลายก็แสบใส่นะครับ อืมบ่ต้องเอาเผ็ดหลาย มันต้มน้ำปลา ตำละมันแซ่บแต่ว่า นี่ละ นี่ ได้กินตอนน้ำนะครับหายำตอนพร้อม อืม ต้มไก่ก็มีพริกล้อได้ดิ เอาใส่ลงไป เจ็บ เอาแล้ว ปั๊บ กระเทียมนะครับ นี่อันนี้สำคัญนี่กระเทียม น้ำสดมันจึงแซ่บใส่กระเทียม จักหน่อย เออมาไอ้สิบาทมือ เอาตบเป๊ะที่นี่ อันนี้ออก เลือกก็ออกได้ ตบบ่ตรงมุนนะครับ นี่นี่นี่ งั้นเราสดเรายำกินพร้อมนะครับ พร้อมนะครับกระเทียม นี่กำลังหนึ่งเข่าอยู่ ไป ไป แซ่บนำกันนะพี่น้องมัน โตเลยต้มตาแหกเลยบ้านผมเอิ้นจั่งซั้นเนาะต้มถ้าต้มเป็นโตต้มตาแหกคือสมัยตะกี้เขาเจ้า เฮ็ดนา นี่ก็ เลี้ยงผีนาว่าต่อไปเขาเลยเอิ้นตาแหก แล้วก็ต้มเป็นโตจั่งซี้ล่ะ เราก็ได้กิน ต้มไก่ ครับเด็กผีนา เทียมใส่หลายๆโลด เป็นยา สูตรนี้นะครับผมสูตรอื่นเนี่ยจะใส่หลายเดี๋ยวมันขึ้น สูตรนี้ใส่หลายๆโลด ต้มน้ำปลาดิ สูตรอื่นนี่ใส่หลายบ่แซ่บจืด ไม่ได้ สูตรนี้ใส่ได้นะครับ มันจะขึ้นนะ ไป สองมือนะ แซ่บลงกันพี่น้องเลย ข้าวเหนียว อันนี้มีแนวแก่ข้าวอยู่ ใส่ยักเป็กอยู่ แซ่บ อันนี้น้ำเขาก็นี่ ใส่น้ำซะก่อนนะครับ ต้มเย็นไปเลยนะครับ น้ำ มีปางกันไหม นี่ ใส่ลงไป หมาก็เฮาดีดี ครับใส่น้ำพอถ่วมนะครับ นี่ใส่น้ำไหลพอสมควรนะครับ ถ่วมไก่ครับ ต้มเย็นไปเลยนะครับ บ่มีข้าวครับต้มเย็นๆให้มันเดือดมันเปื่อยไปเลยบ่แม่นว่าเดือดเดือดแล้วจึงใส่นี่ มันแข็งนะครับมันนานได้กินมันเปื่อยนี่ต้มเย็นมันเปื่อยพร้อมกับเดือดเลย อ่ะนี่ ใส่ลงไปสปอนเซอร์ก็บ่ทันได้ดอกคันคันได้ใส่ของเพิ่นแล้วก็ได้ใส่เลยนะ <laughs> นี่ นี่ อันเด้อ แซ่บๆกันพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยมันใส่แต่น้ำปลาเด้อครับใส่น้ำนำเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันบ่ต้องมีเครื่องปรุงอื่นนำใส่น้ำปลา เขาเรียกไก่ต้มน้ำปลา ไปใส่ปลาแดกน้ำจังหน่อย นี่ ปลาแดกแซ่บนี่ลองเบิ่ง ได้ครับ ลงไป จังไดก็ต้องใส่เกลือพี่น้อง จังไดก็ต้องใส่เกลือขาดเกลือบ่ได้นะครับเด้อ ไป บ้านเฮาสิเอาไปข้างหม้อนะครับ ปั๊บมาครับวันนี้เฮาข้างหม้อแล้วนะครับนะ ข้างหม้อแล้ว ไฟประมาณนี้ ครับบัดนี้โอเคแล้วบัดนี้ปิดฝาเฮา ปั๊บ ฝาไว้บัดนี้รอนะครับรอรอ ครับผม วันนี้ก็เดือดแล้วนะครับ เดือดบวบวแล้วนี่ ว่าหม้อมันอยากน้อยไปว่ะ ยันเปลี่ยนใส่ หม้อหนึ่งอยู่เด้อ ต้มใส่หม้อหนึ่งเปื่อยหม้อหนึ่งมีแล้ว เอาเดี๋ยวลองซิมเบิ่งนะครับ โอ้หม้อน้อยพอด้วย ซิมเบิ่งนะครับเด้อ โอ้ อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง ว้าโอ้ได้กันได้กันได้กัน อืมทั้งหวานทั้งแซ่บ เออ ได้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 เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหม้อนะครับ มันใหญ่กว่าหม้อ เออ โอ้ยสวนมะกรูด <laughs> เราจะเปลี่ยนใส่หม้อหนึ่งนะครับ ครับผมมาที่ทำการเปลี่ยนหม้อแล้วครับ จังสี่ละบาดนี้ได้การแล้ว นี่เป็นตะได้กินมั้งหันว่าเป็นตะได้กินหรอก ตัวใหญ่ ล้นหม้อนะครับ นี่ใส่หม้อหนึ่งสิเปื่อยดีครับ ฝาอยู่เสีย ปิดฝาไว้นะครับ บัดตานี่ก็ได้การครับบัดนี้ นี่มันต้มใส่หม้อหนึ่งครับบ่ จื้อบัดนี้ โอเคนะครับ ครับเสร็จแล้วครับบัดนี้ ใส่จานมาครับ อันนี้น้ำน้ำซุปกระตักตั้งหากนะครับมีแก้ว แก้วปลาแดกใส่กระเทียมจังหน่อยนะครับ มาบัดนี้เราจะกินกัน มามาครับกินให้เบิ่งนี่ ขาไก่ เปื่อยดีครับพี่น้อง นะ อืม อืม เนี่ย ได้ดีครับแก้ว อืมได้ มาเด้อพี่น้องจำกัน อืม อ่ะแซ่บครับ เปิดพยุมารุ่นมา เอา ขออนุญาตปิดคลิปแล้วครับนะ อ่ะ เออ